ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ ศูนย์ประชุมนะครับหลังศาลากลางจังหวัดลำปางของเรานะครับ ซึ่งเราใช้เป็น โรงพยาบาลสนามอีกแห่งหนึ่ง นะครับเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สาม นะครับ วันนี้ก็มาตรวจเยี่ยมกัน ก็มีผมนะครับแล้วก็กรรมการโรคติดต่อจังหวัด ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมนะครับ วันนี้เราก็มาดูความพร้อม ว่าโรงพยาบาลสนามที่เราเตรียมไว้ เเราจัดโครงสร้างหรือ Facility ได้เรียบร้อยหรือไม่นะครับแล้วเราก็คงจะ ได้เริ่มใช้ถ้ามีผู้ป่วย ที่เข้ามา เเพิ่มเติมนะครับ รอบนี้เนี่ย เป็นที่น่ากังวลมากกว่ารอบอื่นๆ เพราะว่ารอบนี้เกิดจากส่วนหนึ่งก็คือ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย มีผู้ติดเชื้อยังเยอะอยู่ แล้วก็ มีปัญหาในการจัดสรรเตียงนะครับก็เราเห็นเป็นข่าวตลอดเวลาช่วงเดือนที่ผ่านมา ว่าผู้ที่ได้รับเชื้อในกรุงเทพปริมณฑล บางส่วน ก็ต้องรอ สองสาม วันกว่าจะหา เตียงที่จะเข้ารักษาได้ ตอนนั้นเองกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะครับก็เลยตัดสินใจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับเปิดโครงการ รับคนลำปางกลับบ้าน เพราะคนลำปางที่ไปทำงานที่กรุงเทพปริมณฑลจริงๆก็คือญาติพี่น้องเราทั้งนั้น นะครับที่เขาเหล่านั้นเนี่ยตั้งใจไปทำมาหากิน เอ่อ อย่างถูกต้องตามสุจริตนะครับแล้วก็ ทำมาหาเงินก็คิดว่าได้เงินมากกว่าที่อยู่ที่ลำปางของเรา แล้วก็ส่งเงินมาเลี้ยงดูแลพ่ออุ้ยแม่อุ้ย หรือเลี้ยงดูลูกหลานที่อยู่ในจังหวัดลำปาง ตรงนั้นเมื่อเขาลำบากเราก็ควรจะรับเขากลับมาบ้านมาดูแลนะครับเราก็เลยเกิดเปิดโครงการ รับคนลำปางกลับบ้าน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายน ถ้าตัวเลขล่าสุดจากคนที่ติดเชื้อคนแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เปิดโครงการรับคนลำปางกลับบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย ตามโครงการรับคนลำปางกลับบ้านเนี่ย น้องบอสมั้งเนาะใช่ไหมน้องบอสเป็นคนแรกที่กลับมาถึงตามโครงการนะครับ วันนั้นเองก็หารถลำบากเหมือนกันแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลศิริราช นำส่งน้องบอสมาถึงโรงพยาบาลแม่ทะที่ลำปางเราเลย นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่เราเปิดโครงการรับคนลำปางกลับบ้าน จนถึงเมื่อวานนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เรามีผู้ติดเชื้อในระลอกนี้ทั้งหมด หนึ่งพัน กับหกราย นะครับใน หนึ่งพัน กับหกรายเนี่ย เป็นการติดเองในพื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ราย นะครับแล้วก็เป็นการรับคนลำปางกลับบ้าน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย นะครับ เเดิมจะติดภายในเยอะอยู่นะครับแล้วก็เมื่อ สองวันล่าสุดเนี่ย รับคนลำปางแซงละเพิ่งเพิ่งแซงเมื่อสองวันล่าสุดนะครับ ก็แสดงว่าสถานการณ์ที่เกิดในพื้นที่เองเนี่ย เราค่อนข้าง ควบคุมได้นะครับแสดงว่า ในพื้นที่เราเกิดน้อยลงละ แล้วก็การที่รับคนลำปางกลับบ้านมาโดยตรงเนี่ย มันควบคุมได้ง่ายกว่า ก็คือคนที่ติดมาหนึ่งคนก็จะกลับมาหนึ่งคนทำให้ไม่ไม่ต้องไปสอบสวนไทม์ไลน์ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับในพื้นที่ ที่เกิดก็เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆ ประมาณห้าคลัสเตอร์นะครับแต่ผมก็คงไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ละคลัสเตอร์ผมเชื่อว่าเรารู้กันดีอยู่แล้ว คลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับในตัวเขตอำเภอเมือง คลัสเตอร์ที่รองลงมาก็เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอวังเหนือนะครับนอกนั้นก็จะเป็น จุดที่มีผู้คนไปคละมากมายนะครับ เราก็บริหารจัดการนะครับโดยกรรมการโรคติดต่อ บวกกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกับทีมงาน ก็ไม่ว่าจะเกิดเคสที่ไหน เราก็เข้าควบคุมสถานการณ์ก็อยู่ใน control ทั้งหมด จนถึงวันนี้ curve ของผู้ที่ได้รับเชื้อหรือที่ติดต่อเนี่ย เราเริ่ม curve เริ่มลงละ นะครับ curve เริ่มลง พันหกร้อยรายเสียชีวิตไปสองก็เลยเหลือพันกับสี่ราย นะครับพันกับสี่ราย เรารักษาหายแล้วส่งกลับบ้านไปเกือบหกร้อยราย นะเกือบหกร้อยแล้วจะเหลือรักษาอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสี่ร้อยราย สี่ร้อยรายเนี่ย เรามี เตียงของโรงพยาบาลที่เราเตรียมไว้ นะครับทั้งระบบเลย เตียงทั้งโรงพยาบาลทั้งจังหวัดเนี่ยเรามีพันกว่าเตียงนะฮะทั้งระบบแต่เราต้องกันส่วนหนึ่งมาสำหรับโควิดโดยตรง ก็แต่ขณะเดียวกันถึงแม้จะกันโควิดโดยตรงเราก็ต้องมีเตียงสำหรับผู้ป่วยอื่น มีคนที่เจ็บป่วยมีคนที่ผ่าตัดยังมีคนที่อะไรอีกมากมายที่จะต้องกันเตียงไว้ เรากันเตียงโควิดโดยตรงเนี่ยประมาณสามร้อยยี่สิบเตียง เป็นทั้ง ไอ ซี ยู เป็นทั้งห้องแยกผู้ป่วยเป็นทั้งห้องความดัน แล้วก็เป็นทั้ง วอร์ดที่รวมกันแต่มีกั้นฉากกั้นอะไรเรียบร้อยแล้วสามร้อยยี่สิบเตียง ต้องขอขอบพระคุณนะครับโรงพยาบาลศูนย์ลำปางของเรานะครับ ที่ได้กรุณา กังวลว่าเราจะเอาอยู่ไหมหรือมันจะมีคนกลับบ้านเพิ่มเติมไหม ก็ล่าสุดเมื่อ สามสี่ วันก่อนก็เปิดเตียงให้เราเพิ่มอีกห้าสิบเตียง ตอนนี้เตียงของโรงพยาบาลเต็มๆเนี่ย มีประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ เตียงซึ่งถามว่าเพียงพอไหมณวันนี้ก็เพียงพออยู่ ขณะเดียวกันโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งเนี่ย ก็คือที่อาคารนะครับศูนย์วิจัยของอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็มีประมาณแปดสิบเตียงก็ใช้ไปสักประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับอันนั้นจะเป็นน้องๆผู้ชาย นะครับที่เข้าไปใช้บริการตรงนั้นก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ activate โรงพยาบาลสนามไปก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็ก็ดีเหมือนกันเท่าที่ไปรับทราบนะครับเขาก็มีแบ่งเวรกันทำความสะอาดด้วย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 ทีมกันเองนะผู้ป่วยกันเอง เห็นบอกว่ามีอะไรนะ ตั้งเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะดูแลเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆก็มีดูแลวินัยดูแลอะไรกัน ก็ส่วนโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองเป็นโรงนามเฉพาะกิจนะครับซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอเมือง ที่มีคนติดนะ ทั้งหมดก็ลงตัวหมดละ แต่ที่เรากังวลก็คือ สี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยจากสัปดาห์ที่แล้วจะมีการประชุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์เสาร์นู้น นะครับเสาร์สัปดาห์ที่แล้ว ก็สิบสามจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลและก็ภาคใต้ก็ยังรับมือหนักหน่วงอยู่ นะครับก็ทั้งส่วนกลางก็ขอความอนุเคราะห์ หกสิบกว่าจังหวัดที่เหลือ ให้เตรียมความพร้อม ให้มีสถานพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้น หรือถ้าเป็นแบบเขียวแบบ ประเภทที่ไม่มีอาการใดๆเลยนะฮะ ก็ขอ ให้พยายามปรับเป็นใช้มาตรการ Home Isolation นะครับและถ้าเป็นชุมชนก็เรียกว่า Community Isolation ก็หมายความว่าเป็นสถานที่ติดตามอาการ นะครับผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับเชื้อ ที่แยกส่วนออกมา โดยที่อยู่ที่บ้านเองหรืออยู่ที่กลุ่มของชุมชนอาจจะมีอาคารใดอาคารหนึ่งที่ชุมชนไปอยู่กันได้ สี่ห้า คนที่ติดเชื้อ นะครับ ทั้งจังหวัดเนี่ยเราก็สั่งการไปแล้วให้ช่วยกันดูหน่อยนึงนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ จังหวัดก็คงจะต้องใช้ Home Isolation หรือ Community Isolation แต่ เราก็กลับเรียนว่าถ้าเราใช้ Home Isolation แล้วก็ Community Isolation เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาอันนึงไม่ใช่สถานที่หรือเตียงไม่พออะไรอย่างนี้แต่มันเป็นปัญหาว่า หมอพยาบาลจะเหนื่อยเพราะต้องไปเยี่ยมบ้านทุกวันไปเยี่ยมศูนย์ทุกวันนะครับหมอพยาบาลมีจำกัด แล้วก็ล้ามาแล้วเหมือนกับลบโควิดมาปีกว่าๆปีครึ่งแล้วเนี่ย ทุกคนก็หมุนเวียนกันก็จะเหนื่อยถ้าไม่มีความจำเป็นเราก็จะ standby ไปเฉยๆนะครับเราพยายามจะเอาทุกคนเข้าโรงพยาบาลสนามให้ได้ นะครับวันนี้เองก็ เเราเปิดอีกสองศูนย์นะครับโรงพยาบาลสนามแห่งที่สอง ก็คือที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาตินะครับของวิทยาเขตลำปางของเรา นะครับเราก็เปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบสองเตียง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเตียงเมื่อกี้ก็ไปดูโครงสร้างพื้นฐานดูอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็โฟลว์ต่างๆห้องอาบน้ำอาบน้ำมีหมดระบบกล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อยหมด แล้วก็วันนี้ activate เลยนะครับ วันนี้ก็จะเอาคนที่เขียวแบบเขียวแบบสดใสแล้วอ่ะเขียวแบบพร้อมพร้อมที่จะกลับบ้านได้แล้วจะเข้าไปทดสอบระบบสักประมาณ ห้าถึงสิบ คน นะครับถ้าถ้าน้องๆสนใจไปดูได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเหล่านั้นเข้าแล้วอาจจะไปดูได้นะครับเออถ้าอยากสนใจ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารหอประชุมของศาลากลางจังหวัดนะครับ ตรงนี้เราก็จะรับได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตียงวันนี้เปิดสองโรงพยาบาลก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าเตียง นะครับวันนี้ ที่มหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาติของวิทยาเขตลำปางจะเป็นกลุ่มน้องผู้ชาย นะครับก็จะเหมือนกับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่ที่ศาลากลางตรงนี้จะเป็นกลุ่มน้องผู้หญิง นะครับก็เราขออนุญาตว่า เราบริหารโดยแยกเพศออกไปเลยจะได้ทำให้เราบริหารง่ายกว่าห้องนุ่งห้องน้ำต่างๆที่ดูแลอาหารการกินการ control พื้นที่ ตรงนี้พร้อม activate ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แต่ผมขอความกรุณา พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับว่า ถ้ามีการไปหาพื้นที่ที่จะทำ Home Isolation นะครับหรือ Community Isolation ซึ่งจะเป็นสถานพักดูอาการ นะครับอันนั้น ออขอให้เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนเรายังไม่ได้ใช้ถ้าไม่วิกฤตไปกว่านี้ นะครับเรายังมีเตียงสนามอีก สามถึงสี่ร้อย เตียงที่เหลือ เรายังรับได้อีกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เตียงแต่ทุกวันจะเห็นว่า มีคนใหม่เข้ามาก็จริงวันหนึ่ง สามสิบถึงห้าสิบ คนแต่ในแต่ละวันเราก็มีผู้ที่รักษาเรียบร้อยกลับบ้าน ห้าถึงหกสิบ คนเหมือนกันซึ่งตอนนี้เราชนะเตียง หมอของเรายัง รักษาคนป่วยรักษาอาการตามสภาพแล้วก็เรายังชนะ การครองเตียงอยู่แล้วก็ครองบริหารได้ สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจอีกอันนึงแล้วก็ อยากจะกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกอันนึงก็คือ เอ่อตอนนี้ นะครับถ้าใครติดต่อคนลำปางกลับบ้านโดยตรงเนี่ยก็ติดต่อมาที่ศูนย์ที่จังหวัดลำปางเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนกลางก็จะมีรณรงค์กลับบ้านเหมือนกันเขาจะมีศูนย์ call center ของเขาโดยตรงเหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ตาม ติดขัดยังไงก็ตามขอให้โทร call center ถ้าโทร call center ที่กรุงเทพติดต่อแล้วไม่มีใครรับสายหรือติดต่อไม่ได้หรือลำบากก็ติดต่อ call center ที่ส่วนตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะว่ายังไงก็ตาม พี่น้องที่ต้องการเตียงพี่น้องที่ต้องการดูแลรักษามันยังเยอะอยู่นะครับ ก็จะซาลงก็ต่อเมื่อ สถานการณ์การติดน้อยลงแต่ทุกวันนี้ เราก็ new high วันแทบจะสลับวันกันเลยนะครับลดไปวันหนึ่งก็ new high อีกวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็สถานการณ์ก็คงเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันก็คงเป็นอย่างนี้อีกนานพอสมควรแต่ถ้าเราช่วยกัน เราก็คิดว่าเราจะลด ต่างๆลงได้ทีนี้ก็กราบเรียนอีกอย่างหนึ่งว่าที่ที่บอกว่าเรายังคิดว่าเราควบคุมได้นะครับ ผู้ป่วยที่อยู่เหลือที่ใช้ครองเตียงของเราสี่ร้อยห้าสิบหกรายตอนนี้เนี่ย เป็นสีเขียว สีเขียวคือติดมาแล้วมีแต่เชื้อ แทบจะไม่แสดงอาการอะไรสมมติถ้านั่งอยู่ในโรงพยาบาลสนามนี่เล่นเกมเล่นอะไรโทรศัพท์ได้สบายดูทีวีได้สบายเลย สีเขียวเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้ารายจากสี่ร้อยห้าสิบหก สีเหลืองเนี่ยสามร้อยสิบรายสีเหลืองคือติดเชื้อมีอาการตามควร เช่นไอบ้าง ลิ้นไม่รับรสบ้าง ไม่ได้กลิ่นบ้างหรือถ่ายท้องนิดๆหน่อยๆนะครับหรือเหมือนมือคัดจมูกมีน้ำมูกหรือไข้ลุมๆก็อันนี้ควบคุมไปตามอาการนะครับอาการทางปอดหรืออะไรยังไม่มี นะครับก็สามร้อยสิบราย ก็จะเห็นว่า จากสี่ร้อยห้าสิบหกเนี่ยสามร้อยสิบบวกหนึ่งร้อยสิบห้าก็เกินเกินสี่ร้อยละ เรามีสีส้มแค่แปดรายแล้วเรามีสีแดงแค่สามราย ในสถานการณ์เราเราก็ยังถือว่าเราควบคุมได้อยู่ ผมในนามของหัวหน้าทีมของจังหวัดก็ต้องกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคนทุกฝ่ายนะครับ